สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ไอ้จะมา ซุปเห็ดเนาะจ้ะ ซุปเห็ดต้มไข่นะพี่น้องไข่น้อยนึงแตกมันเป็นอย่างตุ่มนะปุ่งเลย ดีตัวออกท่าน มามาจ้าสุผู้สุคนมากินข้าวน้ำแอดเนาะจ้ะ ชุม ข้าวเหนียวคือเก่าดอกพี่น้อง เมื่อยก็ล่างเอาเด้อจ้ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะจ้ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ะ หลังเลิกงานก็ฟ้าวเฮ็ดในอยู่แนวกิน มาจ้ะมากินข้าวน้ำแอนเนาะจ้ะสุผู้สุคนทุกเพื่อนๆทุกคนทาง YouTube เนาะจ้ะ และก็ทางบ้านเนาะจ้ะทางไทย มาจ้า แอนเฮ็ดแจวเนาะจ้ะโอ้น้ำผักหยด ปนเห็ดแจวเห็ดเนาะจ้ะแอนเอาซ้อนมาไว้แต่ตาไข่ไข่อย่างตุ่มเนาะจ้ะ บ่เรื่องมากเนาะจ้ะมามาลุยกันเลยจ้ะ มาเด้อจ้าสุผู้สุคน แจวเห็ด อืม แบบใส่บักนาวเลย เห็นบ่ มันก็ผัก อืม แบบเผ็ด อืม เพิ่ม เอามาเอาแยกออกพี่น้องนะ เปรี้ยวกระดาษทิชชู่มาพี่น้อง อืมมาเลยจ้ะ ทุกๆคนนะจ๊ะ ใส่ผักหน้าหัวใส่เผ็ด เพื่อหาขึ้นมาบ้างพี่น้อง เออเออ ไข่สามนาทีนะจ๊ะพี่น้อง อืม หั่น ไปออกมันมัน อ้วนไปสักนั่งพี่น้อง เอามาเลยโซเจียว <laughs> ว่าอะไร ที่ออกเผ็ดๆหวานๆสมๆนะจ๊ะพี่น้องตุ๋ยเอาข้ามยังไง เห็ดสปียอง อืม อืม หนาวพี่น้อง จักแดดออก มันเช้าฝนตก อากาศเปลี่ยน อืมเรื่องมันเงาแซ่บ อันยังเฮ็ดสองเผยที่อันยังเห็นว่าแซ่บบักเน่าพี่น้อง เฮ็ดซอมบี้ยอง เผ็ด มามาป้าป้า My family my young my sister come for us Thai food เนี่ย เผ็ด อืม ตัวอย่างข้ามเนี่ย เพื่อหากินหอดบ้านพี่น้องปรุงลงไป ให้บ้านห้ามนี่ เรานี่แหละพี่น้องไม่เอาเรียบเอา ให้ต่ำเพราะจะแต่งพี่น้อง อ่ะอ้ำ อืม เพชรขึ้นสมองพี่น้อง อืม มือใดบัวฝ่าที่เปิด นี่เมื่อบ้าน จองตัวไว้กับเมื่อพี่น้อง เก็บเอา อืม น้ำมันแซ่บเป็นห้อง กรอบหวาน กินกับตำหุ่งน้ำเกลือ น้ำยำ แซ่บทั้งสองรสชาติพี่น้องแซ่บบางหน้ากับบ่แซ่บบางหน้าเผ็ดซ้ำกัน อืม ต้นหอมเพิ่นนะพี่น้อง เพื่อน ก็ต้นยังไง หันล่างทำความสะอาดเลยพี่น้องเลย เสร็จ เจนกน้อยนะจ๊ะ ไปเก็บเห็ด มีชีวิตเด่น มามา อืม น่ะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว สูบบักนาวก็ได้เด้อจ้ะสมๆมันหวาน เผ็ดเผ็ด อืม อืม นอดแต่น้ำพริกนมแคบหมู อืม มาจัง นก มาจอบแอบกินข้าว กระหล่ำ แซ่บไปแบบนี้มันโดนให้แก้ว น่าเผ็ด ที่จัด มันจะสีออกพี่น้องนะ ฮาริเปอร์ขึ้นสมอง อืมแอมปิดเผานะพี่น้อง เปิดแล้วก็เปิดเอา ลองเห็ดเบิ่งเลยจ้ะแซ่บ หวาน คำเข่าไข่พี่น้อง ตัวเอาเห็ด มาเสียวมาหวานมาเลยจ้า กินข้าวไม่ได้ ไอ้มงไอ้หมา ตาเป็นดาลินนี่ และทุกๆคน ไอ้บุตร ไอ้เท่า พี่สาว พี่นินา ผู้ใดเอกแก่นไรบ้านหอด ทุกๆคนนะจ๊ะ เผ็ดครับ กินแต่ตำหุงหลายเพื่อนสิบานนะพี่น้องหาแนวใหม่กินไปเลย ตำหุงกับไว้ล้างล้างกล่องมันเป็นยางของตัวพี่น้อง ต้มสามนาทีแล้วจ้ะ ชุ่ม อืมบ่ยางตุ่มอ่ะ เป็นพระจาน พูดเอาเห็ด อืม เผ็ด อืม อืมเผ็ดสันสะท้านช่วงพี่น้อง หาแอนหิ้งพระเออพี่น้อง อุ ไพ่ พระเอก ไอด้า ตาแฟมิลี่ น้องฝอดน้องฟู ไข่ไข่แค่น้ำ อิ่มนะพี่น้องไข่สองอ่ะ มันเป็นไข่จนเป็นเชือก มาเลยเล่นเลยนี่เลย นี่นี่ยูเคนะ ทำไม พี่ชิดพี่หน่อย ตรงนี้ อ้อม ฝั่งไทยฝั่งยุโรปฝั่งต่างประเทศ ตุ้ยมันนั่นน่ะ ตุ้ยเอาเห็ด คลิปสิยาวพี่น้อง อืม ต้องขนาดเขานะ มากเขาหลายพี่น้อง อืมเพิ่มติด ไปใช้กับบ่เรื่อง ไปจะเผานะ เอามาจากไทย สามเจ็ด ชั่วโมงมาให้เก็บหน่อยเก็บเก้า อยู่เมืองใกล้ๆกันนะจ๊ะ อืม มากเลย สับ <coughs> เป็ด เบอร์สองต้น กำนึงไม่หกห่างหกต้น เป็นเงินไทยก็เป็นเงินยี่สิบสามสิบบาทเนี่ย น่าใส่ ไข่ คลิปนี้แอนก็สิขอไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องแอนก็สิกินต่อมันสิยาวพุ่นเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่เสียสละเวลามีค่าเข้ามารับชมบ้านน้อยๆหลังนี้เนาะจ้ะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันจนพุ่นละจ้ะเลิกเฮ็ด YouTube พุ่นหน่อยเนาะจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจสาวไก่บ้านเนาะจ้ะเฮาก็สิสู้ๆไปด้วยกันเนาะจ้ะฮักๆเนาะจ้ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแอนก็สิกินต่อเนาะจ้ะพี่น้อง มันเผ็ดไปหาน้ำมากินไม่หยังดอก บ๊ายบายคะแนนไปหาซาที่ตอบคอมเมนต์ซาแอนเคลียร์หลังบ้านแล้วกันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่มันสิไปพร้อมนะขอโทษหลายๆพี่น้องแอนสิพร้อมหางหมูโพดเนาะจ้ะพี่น้อง อืมบ่ได้ตอบคอมเมนต์ไลน์คอมเมนต์ก็จะได้ไปหาเพื่อนๆพร้อมเนาะจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตาม สู้ๆไปด้วยกันเนาะจ้ะถึงสิผ่านบ่ผ่านเฮาก็ไปสู้ๆจับมือไปนำกันคือเก่าเนาะจ้ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะจุ๊บๆ